สวัสดีจ้า พบกับช่องนักการ์ตูนพิมพ์พานะจ้า ช่องน้อยๆตัวน้อยๆมื้อนี้น้องการ์ตูนเปิดเทอมครั้งแรกนะจ้า ขึ้นป สองเด้อจ้า น้องการ์ตูนสิเตรียมของไปโรงเรียนจ้า น้องการ์ตูนสิเตรียมของเด้อจ้าก้อนแรกก็เป็นกล้องขาวเด้อจ้า แล้วก็ขวดน้ำเก็บความเย็นเด้อจ้า แล้วก็สิเอาไปอีกขวดหนึ่งนะจ้า แล้วก็แก้วแปรงฟันเด้อจ้า แล้วอันนี้ก็สิเป็น เอ ที เค เด้อจ้า เป็นแบบน้ำลายเด้อจ้าบ่ฮู้ว่าน้องการ์ตูนสิรอดหรือบ่รอดเด้อจ้า รถสายๆเด้อจ้าสิให้คุณครูตรวจให้จ้า น้องการ์ตูนขอปิดคลิปแค่นี้เด้อจ้า เพราะว่าน้องการ์ตูนสิฟ้าวไปโรงเรียนเด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆตอนน้อยๆนำเด้อจ้า บ๊ายบาย